สวัสดีครับผมวิธีการถ่ายงานจัดชุดแบบกรุ๊ปนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ตามมาเลยครับผม ดูนะครับวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ก็เอาต้นฉบับวางไว้ที่หัวฟรีอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ต้นฉบับจะต้องสองแผ่นขึ้นไปนะครับ จะเห็นงานออกมานะครับ เสร็จแล้วมากดที่หน้าจอ finishing กดกลับไปที่ว่ากรุ๊ป กดจำนวนชุด อันนี้ก็ต้องสองชุดขึ้นไปนะครับ ถึงจะเห็นงานนะครับ แล้วกดโอเค กดโอเคที แล้วกดถ่ายเลยครับ สตาร์ท เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่ามาดูงานที่ถ่ายมานะครับผม อ่าเห็นไหมครับเลขหนึ่ง อ่าเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง อ่า อ่า ที่สองชุด อ่าเลขเลขเลขสอง แล้วก็เลขสองก็สองใบ เลขสาม หนึ่งใบ แล้วก็เลขสามก็อีกใบหนึ่งก็เป็นสองใบ ก็คือมันจัดอย่างละสองใบ มันคือมันก็จะเรียงว่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งชุด สองสอง หนึ่งชุด สามสาม หนึ่งชุด อันนี้เขาเรียกว่าจัดการถ่ายแบบเป็นกรุ๊ปนะครับ ก็จบวิธีการถ่ายจัดชุดแบบกรุ๊ปนะครับผม สวัสดีครับ